สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศนำเด้อก็สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องข่อยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็อยู่ป่าเนาะพี่น้อง มาหากินหมากไฟเนาะ นี่หมากไฟป่าพี่น้องไผแน่เคยกิน มันก็สิเกิดตามป่าตามดงเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสวนกับเจ้าเด้อ ป๊าด ดกแฮงเลยหมากไฟปีนี้ อันนี้นะมันยัง บ่สุกปานใดเนาะมันกำลังแบบ ใกล้สิเหลืองมาแล้วแหละ นี่ อ๋อดกขนาดเลย เป็นพวงอยู่เลย โอ้ ชิมมันก็เด้อ ก็โอเคอยู่เนาะ ถ้ามันสุกเต็มที่นี่มันก็ สินะอยู่นี่ใบเพิ่นเนาะใบเพิ่นสิเป็นแบบนี้พี่น้อง ใบหมากไฟนะ ต้นมันก็ นี่เนาะ ก็บ่ใหญ่ปานใด สังเกตเบิ่งป๊าด มื้อนี้นะมาไกลเลยมื้อนี้ มาบ้านเจ้าของเนาะ บ้านไผ่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตและพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งต้นอีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นนี้หาหมากมันใหญ่เนาะ มันก็สิแซ่บแน่ ถ้ามันสุกเต็มที่ หวานๆพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ป๊าดโต เป็นย่อยอยู่เลย หลายขนาด อันนี้สิเป็นเหล้ากับเจ้าเนาะหรือว่าเป็นสวนกับเจ้าอะไรพี่น้อง เอาก็มาขอกินน้ำเพิ่นเนาะ ดกดก ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย มองเอื้อยเพิ่นเก็บพุ่นแหละ อันนี้สิเป็นต้นที่สองเนาะ ต้นนี้บ่ค่อยดกปานใดต้นนี้ หมากก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด ชิมมันก่อน ต้นเมื่อกี้นี่ก็ หวานพอสมควรเนาะ ส้มพี่น้อง ต้นนี้ใกล้สิสุกเต็มที่แล้วต้นนี้ หมากกัน หมากบ่ใหญ่ต้นนี้เนาะ โอ้พี่น้อง มันก็สิออกแบบนี้แหละหมากมันสิออกตามง่ามันเนาะ ออกตามง่าตามกิ่งมัน มันกิ่งแบบนี้แหละ โอ้เต็มอยู่เลย นี่ เบิ่งแหน่พี่น้อง อ๋อ นี่ โอ้ อันนี้สิเป็น เหล้าชาวบ้านกับเจ้าเนาะ หวานบ่ บ่หวานปานใดเนาะ กินได้ เอื้อยเพิ่นเนาะ เพิ่นเก็บให้พี่น้อง โอ้ อยู่เทิงพู้น ป๊าด ตัวน่ะ สุกแบบใกล้สิเต็มที่แล้วอยู่เทิง เอาละ บัดนี้เฮาก็สิไปเก็บหมากแงวเนาะพี่น้อง บัดนี้ ไปเก็บหมากแงวเมือซั่วกินก่อน หลังจากที่เฮาเก็บหมากไฟแล้วเนาะ เฮาก็มาเก็บหมากแงวต่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ให้เอื้อยเพิ่นพามาเอาเนาะ ต้นนี้ติ โตอันนั้นไปอันนะฮะ โตเอาไปซั่วฮะ เอ้า มื้อนั้นโตว่าโตมาเอาในนี่นะ นี่พี่น้อง ป๊า โอ้ แงวป่าพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ โอ้ แดงอยู่แม่นแหละ ตอนนี้เอื้อยเพิ่นแม่นลงมาเบิ่ง สิชิมลองเบิ่ง โอเคอยู่ กินได้อยู่ โอเคพี่น้องเอ้ย เอาไปซั่ว คักปานหยัง สว่างเลยพี่น้องเอ้ย ต่อไปง่วงๆ นี่ นี่เนาะ อยู่ต่ำๆ สิมีบ่อนต่ำบ่อนสูง ปุ๊ บ่อนสูง เห็นบ่พี่น้อง แดงอยู่ สังเกตเบิ่งต้นมันเนาะ เขาเจ้าห่านลงอยู่เด้เนาะจ้ะ ต้นมันก็มีหลายอยู่นะพี่น้องเอ้ย ต้นมะแงวนี่เลือกกิน ว่าต้นใดหวาน ต้นบ่หวาน ไปเบิ่งฝั่งนี้ก่อน ปีนี้หาหมากแงว หมากไฟ หมากม่วง โอ้ย ดกคักพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง คักเลย หวานหวาน ก็เก็บหมากแงวแล้วแหละพี่น้อง นี่ พอแล้วเนาะ ส่ำนี้ มีแต่หมากพอดีเลยเด้อนี่ ส่วนใหญ่ข้อยกินข้อยบ่ได้กลืนในมันเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ หลังจากที่เราเก็บ หมากแงวแล้วเราก็มาเก็บหมากต้องเนาะพี่น้องสิเอาไปตำ แต่ว่ามันยังบ่อันนั้นปานใดเนาะ ยัง บ่เหิม ยังบ่สุกแหละบ่ฮู้ว่ามันสิตำแซ่บหรือบ่ หากสิเอาไปลองเบิ่ง อันนี้ก็อยู่ในสวนเอื้อยข้อยเนาะนี่ สวนเอื้อย ลูกพี่ลูกน้องแหละพี่น้อง นี่เราก็ปลูกมัน ปลูกใกล้สิแล้วเลยแล้วนี่ ยังเหลือฝั่งพูนสุดพู้นแหละ ปลูกยังบ่แล้วเพิ่นก็พากันเสียบเสียบเสียบ อยากแล้วเบิดแล้วแหละเนาะ อยู่ฝั่งนี้แล้วบ่แล้วอยู่เรือเยอะอยู่ฝั่งโน้นพู้น อันนี้ก็สิเก็บหมักต้องก่อนพี่น้อง หมักต้องก็ดกดกปีนี้อยู่ต่ำๆหนึ่งนี่มีแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ บ่เอิดหมักต้องปีนี้ก็ได้พี่น้อง ปีกายนี่ก็หลายๆ เบิ่งชิมมันก่อน เฮิมแล้ว เฮิมแล้ว น่าสิตำได้เนาะ สังเกตเบื้องต้นเพิ่น โอ้ สูงพอสมควร แต่ว่าต่ำๆนี่ก็บ่อึด หมากไม้ตามฤดูพี่น้องเอ้ยหมากตุงหมากต้องก็บ่อึดยามนี่ บ่ว่าสิเป็นหมากไฟหมากแงวหมากต้องหมากม่วง หมากม่วงกระซอก็เริ่มสุกแล้วเนาะ ต่ำๆเต็มๆพี่ ก็รอให้มันสุก อีกจักหน่อยก็สิมา เก็บ ไปกินดีพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาละบัดนี้เก็บก่อนพี่น้อง เลือกเอาหมากที่มันใหญ่ๆเนี่ยเนาะ ก็เก็บหมากต้องแล้วแหละพี่น้องก็บ่ได้เอาหลายหน่วยปานใดเนาะ2 4 6หน่วยพอดี เพราะว่าเอาไปลองตำลองเบิ่งเพราะว่ามันยังบ่ได้สุกเนาะมันยังแบบเขียวๆอยู่เลย ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในพ่อแม่พี่น้องจะได้ก็ต้องขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้และก็ กดติดตามให้เนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดี